อีกหนึ่งประเด็นคำถามค่ะพี่เอ๋นามิเนี่ยจะได้ยินมาตลอดเลยว่าหลายคนเนี่ยค่ะจะมองว่าหุ้นกลุ่มธนาคารเนี่ยมักจะไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนมือใหม่ พี่เอ๋เห็นด้วยหรือว่ามีมุมมองว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างไรคะแล้วณตอนนี้เนี่ยประโยคนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคะหรือจริงๆแล้วมือใหม่ก็ลงทุนได้
ได้จริงๆแล้วเนี่ย หลักเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่คือต้องรู้จักธุรกิจ ถูกป่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเก่งแล้วน่ะเราค่อยเล่นท่าเล่นค่อยเล่นท่ายากไปเล่นไปซื้อเนวิเดียเลยป่ะ
ค่ะ
<laughs> ถ้าเล่นใช่ไหมคือถ้าเกิดเล่นท่ายากไปเลยป่ะไป
<laughs>
foreign stock เลยไปนู่นเลยไปทางนู้นเลยอันนั้นท่ายากเลยคือไปชิปไปเรื่องของธุรกิจเซมิคอนดักเตอร์ไป
ไปทางนู้น <chuckles>
AI เลยซึ่งพี่ว่ามันยาก
ค่ะ ค่ะ
แบงก์เนี่ยเป็นธุรกิจที่เอาจริงอ่ะไม่มีใครไม่รู้จักหรอก รู้จักเราก็เกิดมาก็ฝากเงินแล้วถ้าพอมีเครดิตแล้วก็กู้บัตรเครดิตซื้อบ้านซื้อรถเป็นธุรกิจที่เอาจริงแล้วเนี่ยมองแล้วเนี่ยตรงไปตรงมา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความไม่ตรงไปตรงมาของแบงก์คือเนื่องจากธุรกิจธนาคารเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทั้งสินเชื่อเนาะ
อืม
แล้วก็ธุรกิจอื่นๆเช่นประกันขายประกันกองทุนต่างๆแล้วก็ในประเทศต่างประเทศ
ค่ะ
ความซับซ้อนมันก็คือกลายเป็นธุรกิจที่ต้องเข้าใจเศรษฐกิจในภาพรวมมันจะมีความซับซ้อนเช่นดอกเบี้ยขึ้นหรือลงเศรษฐกิจเป็นยังไงรัฐบาลเปลี่ยนมาใหม่แล้วจะเป็นยังไงมันมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดมองตรงๆแล้วธุรกิจธนาคารคือธุรกิจที่เอาเงินมาแล้วปล่อยกู้
ค่ะ
ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนเลยไม่ต้องไปวุ่นวายกับ
ง่ายๆอย่างนั้นเลย
AI เลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย AI เอาอาจจะมาช่วยบ้างบางส่วนแต่ว่าไม่ใช่ถึงขั้นจะมีตัวเป็นเรื่องเป็นเรื่องตายของธนาคารเนี่ยจริงธุรกิจธนาคารเป็นธุรกิจที่เข้าใจง่ายแต่ความซับซ้อนมันอยู่ในเรื่องของทางบัญชีเช่นปล่อยสินเชื่อไปแล้ว
ค่ะ
NPL หรือเปล่า
อืม
NPL ทำไงต่ออันนี้มันคือสิ่งที่มันอาจจะคาดเดายากแม้แต่นักวิเคราะห์เองก็ไม่ง่ายเราก็ต้องโทรศัพท์เข้าไปหา
ค่ะ
IR แล้วก็ตรวจสอบดูว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแล้วมันก็จะมีลูกหลงที่เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยความยากมันจะอยู่ที่เรื่องของการทางบัญชีเช่นคุณภาพสินทรัพย์การตั้งสำรองที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิด business model ของแบงก์เนี่ยง่ายมากง่ายมาก
ค่ะ
ยังน่าสนใจสำหรับทั้งกดกลุ่มใหม่ไหมถ้าคุณเข้าใจธุรกิจ มันไม่ยากสำหรับคุณ และที่สำคัญที่เราคุยกันมาตั้งแต่ตอนต้นคือธุรกิจแบงก์เป็นธุรกิจที่จ่ายปันผลดีฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนกลุ่มใหม่มากลุ่มแบงก์แล้วฟังที่พี่พูดนะว่าพี่ไม่ได้
ค่ะ
cheer up แบงก์ว่าเป็นหุ้น high growth
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เป็นหุ้นที่มีการเติบโตปานกลางและคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยใช้ได้แต่จุดเด่นคือปันผลจ่ายแน่ๆไม่มีแบงก์ล้มแบงก์
ค่ะ
run ไม่มีทางเกิดขึ้น
ค่ะ
ได้ยิวปันผลประมาณ 5-8% ง่ายมากเอาเงินปุ๊บซื้อหุ้นแบงก์แค่ timing ในการซื้อง่ายนักลงทุนรายใหม่ไม่ควรจะจำกัดว่าไม่ซื้อหุ้นอะไรแต่ควรจะบอกว่าฉันเข้าใจอะไรและจุดมุ่งหมายในการซื้อเนี่ยซื้อเพราะ
อืม ค่ะ
capital gain
คืออะไร
Capital Gain หรือซื้อเพราะปันผล
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณจะไปหุ้นนอกก็เล่นท่ายากไปเลยงั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าถ้าเราเข้าใจธุรกิจหุ้นแบงก์เหมาะสำหรับนักลงทุนมารายใหม่และรายเก่าและในภาวะเช่นนี้ซึ่งตลาดหุ้นไทย underperform นะน้องโนมิ
ค่ะ
underperform ต่างประเทศแล้วเนี่ยได้รัฐบาลชุดใหม่พี่เชื่อว่าโทนต่างๆเนี่ยมันไม่แย่กว่าเดิมอ่ะมันจะดีขึ้นด้วยปัจจัยต่างๆที่เราคุยกันแล้วต่างชาติขายสุทธิ 109,000 ล้าน
ค่ะ
190,000 ล้าน นะครับแล้วต่างประเทศอเมริกาเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องลดดอกเบี้ยค่าเงินกำลังแข็งฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตลาดหุ้นไทยซึ่งพี่มองว่าอาจจะขึ้นมาเร็วไปนิดนึงนะน้องนามีอาจจะขึ้นไปเร็วมานิดนึงแต่พี่เชื่อว่าถ้ารัฐบาลมีฝีมือและผลักดันได้เนี่ยพี่เชื่อว่ายังมีโอกาสในการลงทุนงั้นคำตอบพี่คือวันนี้ให้กลับมาศึกษาหุ้นกลุ่มแบงก์จะเป็นรายใหม่หรือรายเก่าแล้วเข้ามาดูและโฟกัสแรกเลยซื้อเพราะปันผลซื้อเพราะ growth เนี่ยแล้วก็ค่อยมาดูจังหวะในการซื้อท่านก็ตามดูทางนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นักเทคนิคอะไรมาแต่พี่เชื่อว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยจากนี้ไปถ้าโมเมนตัมเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้รัฐบาลโชว์ผลงานได้ดีเนี่ยพี่เชื่อว่าหนึ่งในพอร์ตลงทุนของรายย่อย
ค่ะ ค่ะ
นักลงทุน กองทุนนะ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาที่หุ้นแบงก์ถ้าต่างประเทศเข้ามาจะซื้อ
ค่ะ
Big Cap Big Cap มีสักกี่ตัวที่ต่างประเทศจะซื้อหนึ่งในนั้นเนี่ยพี่เชื่อนะเป็น
ค่ะ
Big Bank ฉะนั้นเนี่ย ถ้ารายย่อยเคยเมินหุ้นแบงก์ พี่แนะนำให้กลับมาดูหุ้นแบงก์นะครับยังมีหลายตัวที่น่าสนใจแม้ว่าในช่วงสั้นๆราคาหุ้นอาจจะขึ้นเร็วไปนิดนึงครับ
ค่ะ